ทั้งเบิดจักบาทครับ
เป็น 100
100 เนาะครับ
เออ ตัวนี้แถม
ตัวนี้แถม เดี๋ยวผมนับเงินให้คราวหนึ่งครับ
โอเค
อ้าย ฝากไอติมนะ เออ เดี๋ยวผมไปจ่ายเงินเขาคราวเดียว ไปนับเหรียญให้เขาก่อนคราวเดียว
หนักหยังก็บ่ว่า หนักเงินเอาหมด
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนแฮงหลาย ฮ้อนปานอยู่ในนรกโลด 60 70
เออ
80
90
90 100
โอเค
ใส่ละอ้าย ไอติมผมฝากไว้
ก็นี่แหละ
โอ้ย ฝากไว้คราวเดียวหนึ่งก็กินของผมจนเบิดเนาะ ฮู้สิข้อยบ่ฝากเจ้าก็ยังไค
ก็เบิ่งแดดนะพี่
โอ้ย เหลือแต่ขนมปัง ไอติมก็บ่มี กินของข่อยจนเบิด